โอเค เรียบร้อย ทำไมมันดู อื้อเหล็กๆจังเลยวันนี้ ว่าไงเหมียว ทันไหมหนอ
ไปกี่โมง
อ้าวโอเคเดี๋ยวแม่แจ้งให้รอลูกก่อนลูก
ผมรอตั้งนานแล้วแม่
เอ้ย
ผมหลังไมค์อ่ะแล้วผมบอกว่าผมยังต้องใช้อยู่อ่ะเขาจะ
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
อาจจะเป็นยอดสี่กุมารก็ได้นะเหลือแค่ตัวหนึ่งอะขาดตัวหนึ่งอาจจะเป็นยอด
เพิ่มมาตั้งสองตัว
เนี่ยมันจะสี่กุมารหารก้าแล้วนะขาดตัวหนึ่งหัวขาวๆอ่ะ
ฮะ
โอ้ไม่เห็นอาจารย์เลิฟเทนเปลี่ยนชุดนาน
แหม พอดีว่าวันนี้อารมณ์ดีนะอยากจะลองเปลี่ยนดูหน่อย
อะไรนะชุดอะไรนะ
อยู่อยู่นิ่งๆอยู่อยู่นิ่ง
ขอโทษ คือเวลาผมขอโทษ
ฮะ
วันนี้ดูดิ แบบว่าแบบใส่ชุดสีดงสีแดงทัสซีดงทัสซีโดโอ้ยแหลกอะไรเนี่ย
ซิดงซิโด
มันแหลกอะไรอ่ะมันแหลกอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
มันคือชุดมหาลัยผมนะครับ
แหลกเลย
ตาดูแปลกๆเนาะ แบบว่าจะจู่หัวก็หน่วงหน่วงอยากเป็นลมอยากนอนต่ออีก5 นาที
ป่ะนอนต่อ
คุย ไปเนี่ยอ๋ออะไรพี่พบ
ใช่นี่อาจารย์กระซิบหน่อยกระซิบหน่อยอาจารย์เลิฟเทนบอกว่าใส่ชุดทักซิโดแล้วมันเท่เขาก็เลยใส่
เดี๋ยว
อ๋อโอเคครับผมเข้าใจ
โอ้โหข้อความ
วันนี้
สุด
จานอาหารในมือดูหน้า
โอ้ขอโทษ
แบบว่า
พอดีเป็นคนชอบปล่อย fake news อะค่ะ
ๆอืม
ขอโทษผมแค่เป็นคน เชื่อ fake news มากกว่า
อันนี้คือร้อน
เชื่อ fake news หรือเชื่อคำแม่
อืม
<laughs>
โอเค อาจารย์อยากต้นไม้เอออาจารย์อยากต้นไม้เอออาจารย์อยากต้นไม้
โทษ โทษ ขอโทษ
อ๋ออาจารย์จะเก็บใบไม้อะ
เนี่ยเก็บใบไม้เก็บกวาดยัง
อาจารย์ อาจารย์
ขาเลี้ยให้
แต่ว่าอาจารย์หิวแต่อาจารย์จะเก็บใบไม้มากินไม่ได้นะ
เฮ้ย อะไรวะ
ไปเลยอาจารย์เลิฟเทนวันนี้มอบหน้าที่ให้ค่ะเชิญเลย
อืมโอเค
อ่าอยู่แซบก่อนครับอยู่แซบก่อนครับ
แบบว่าอยาก หาอะไรแล้ว
อยู่แซบก่อนอยู่แซบก่อนมันดัง
ใครแซ่บอะไรวะ
ใครแซ่บ เฮ้ยไอ้หยุดแซ่บดิ
โอเคหยุดหยุด กินแซบก่อนนะครับนั่งเรียนทุกคนเอาล่ะวันนี้เราก็ เหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำกันทุกๆวันนะครับ ขอสักนิดหนึ่ง โอเคอร่อยละ โอเค วันนี้ก็เป็นวัน อีกวันหนึ่งเหมือนกันที่ทุกคนต้องมาเรียนแบบนี้นะครับผม แล้วเนี่ยก็เรามาทำพิธีตามแบบเดิมที่เราทำกันดีกว่านะครับก็คือการ
โอ้
นอน
เคารพ ธงชาตินั่นเองนะครับผม
อุ๊ยไม่ได้ทำนานเลย
จริง โอเคครับงั้นเดี๋ยวก็ขอให้ทุกคนสงบนิ่งนะครับแล้วก็มองไปที่ธงด้วยนะครับทุกคน
ทำไมมัน
โอเคครับผมก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนั่นเองนะครับผม
นี่
วันนี้ก็อาจารย์ก็ไม่มีอะไรจะมาแจ้งอะไรพิเศษนะครับเพราะว่าทุกคนก็ ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอยู่รวมถึง หลายสิ่งอย่างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ดังนั้นขอให้ทุกคน เก็บความดีแบบนี้เอาไว้เยอะๆกันนะครับ ถึงอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆจะหายไปบ้างเนี่ยก็อย่าเพิ่งหวั่นเกรงนะ ยังไงถ้าเกิดว่าเจอปัญหาอะไรอนาคตข้างหน้าเราก็สามารถแก้ไขมันได้ขอทุกคนห้ามยอมแพ้ก็พอ และขอให้ทุกคนเจอเป้าหมายของตัวเองด้วยนะครับ
แพ้เสีย
ครับ โอเคก็นั่นแหละครับก็ขอให้ทุกคนได้เจอกับเป้าหมายของตัวเองแล้วก็ ลงทุนกับเป้าหมายของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่าเพิ่งตัดสินว่าตัวเองทำมันไม่ได้ถ้าเรายังไม่ลองเพราะฉะนั้นอย่าลืมลองก่อน นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็อาจารย์ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้แล้วนะครับก็อยากขอบคุณทุกคนด้วยที่มาเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนกันแบบนี้ตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ เคารพกับกฎกติกาของเรียนนี้นะครับผมก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ย ตั้งใจแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อาจารย์เนมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อะไรแดงๆอ๋อ
เมื่อกี้ใครตีฉัน
มีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่น่ามีนะคะหนูว่า
โอเคไม่น่ามี
ดูจากหน้าตาของนักเรียนนักเรียนคงบอกว่าปล่อยผมไปเหอะอาจารย์ผมร้อน นั่นแหละค่ะ
แน่นอนค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าห้องเรียนตัวเองได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะปล่อยเป็นแต่ละห้องแล้วกันเนาะ เริ่มจากห้อง A ก่อนเลยครับผมเชิญห้อง A ก่อนเลยครับ
โอ้โห กระตู
ต่อไปเป็นห้อง B นะครับผมเชิญเลยนะครับห้อง B
ไปกันเถอะ
วันนี้อากาศนุ่มหน่วงเนาะ
ตา
ต่อไปก็เป็นห้อง
เนี่ยเชียว
C เลยนะครับผมเชิญเลยนะครับ
ไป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 ตังเข้าลงเข้าลงตัง ตังลงตังไปไปเข้า
ต่อไปก็ห้อง B เชิญเลยนะครับ
เออ
เหี้ย
ว่าแต่เขาเข้ามากันหมดหรือยังอ่ะ
วัดเตยเฮียวไอ้เกิดเอ้า
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
พอดีว่าเรามีของฝากจะให้
ฮะ
ของฝากจะให้อะไร
ไม่มีอ่ะ
ครับครับครับ เอ้า
โอ้โหหมกอะไรเนี่ย
เขามีของฝากจะให้
มันนี่ไหมมันนี่ไหม ไอ้
ออกมาเถอะ
โอ้โหนินโอ้โห
หน้าตาคุณ
นี่ไง
โอ้ย โอ้ย
เป็นไงกันบ้าง
เป็นไงกันบ้างนะรอตาหน่วงมากเลยนะ
ทำไมทำหน้าตกใจกันอย่างนั้นเล่า
แล้วทุกคนเป็นอะไรอ่ะ
นัดไปไหน
นานบอกว่า
เขาไม่กินอะไรกันเหรอ
พวกพี่เขาเป็นไรอ่ะไม่เรียนกัน ทำไมไม่เรียนกัน
ไปชมพูมาไง
ไม่รู้
ชมพูมาแทนฉันว่า ให้พี่แตง
บอกเลยว่าห้องน่าจะระเบิด
กูเชื่อเว้ยกูเชื่อเว้ย
ใครกินอะไร
เอ้าเฮียเล่
ไอ้
ไม่นะ
โอ้ยโทรศัพท์กูเละเลย
เราว่าแต่สองตัวไม่สองตัวนี้ไม่เท่าไหร่
เป็นอะไร
คนไม่กินแฟกันเหรอ
ไรมองหน้า ต่อย
เอ้า
ไอ้เขียวอย่าทำอย่างนั้นสิเขียว
แอนนั่นแหละ